สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะ เป็นคลิปแรกของงวด ประจำวันที่ 16 เดือน 2 ปี 65 66 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ บ่ได้นำตัวเลขนำแนวทางมาฝากมาต้อนเลยค่ะพี่น้อง เจ้าแรกแหกหมานค่ะพี่น้องค่ะ หนุ่มสุพรรณ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 2 ปี 66 เนาะค่ะเนาะ คาตายุ่งยาก ใจหดหู่ ไปเฝ้าคนป่วยอยู่โรงพยาบาลค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาลงตัวเลขลงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ยังคิดฮอด นั่งคิดถึงเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะคะเด้อ ก็เลยแวะเอาตัวเลขเอาแนวทางมาฝากมาต้อน มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมจ้า สำหรับหนุ่มสุพรรณนี่เป็นชุดสองตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสองตัวนี้ก็สิเอามาฝากให้ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้อง เลขที่เพิ่นให้มาก็มี 25 26 27 35 36 แล้วก็ 37 เด้อจ้ะพี่น้องจ้า แต่ละคลิปก็เอามาให้เบิ่งสามแบบสามแอดคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแอดใบส้มเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็บ่พลาดเลยเด้อค่ะ เข้า 11 เต็มๆเลย แล้วก็สิเอาชุดสามหางมาฝากนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดตัด อันนี้ชุดเต็มก่อนนะคะ ใบส้ม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นหวยใบส้ม เลขก็คล้ายๆตัวเก่าเลยนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ไปเลือกเอาเด้อค่ะ พิจารณากันเองนะคะเนาะ อาจสิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปเลขเด็ดแอดใบส้มนี่ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณแอดหนุ่มสุพรรณ ต่อไปเป็นของแอดอีกท่านหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็บ่พลาดเด้อค่ะ ให้แนวทางล่าง ให้เด่น 0 กับเด่น 9 เข้า 92 ตรงๆ วันนี้ให้เด่น 1 กับเด่น 2 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแพนแพนพารวยนำเด้อค่ะเด้อ 16 17 18 26 27 28 เด้อค่ะ สำหรับแพนแพนพารวย ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อจ้าเด้อ สิทยอยลงตัวเลขแนวทางให้คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 จ้า